ครับ
And the coming up parade is from Wiang Kaen District.
请大家以最热烈的掌声欢迎第十五批艺术游行队伍——开放世界元根县。
Lead the parade by the marching band from Wiang Kaen Wittayakhom School.
สวยงามมากนะครับ
สำหรับ ค่ะสำหรับอำเภอเวียงแก่นนะคะ ก็นำโดยท่านนายอำเภอค่ะ ท่านพงศักดิ์เพชรคงแก้วนะคะ พร้อมกับเหล่าศิลปินนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะอำเภอเวียงแก่น่ค่ะ
นี เวียงแก่นเขามีลูกเล่นนะครับ
โอ้
เขามีลูกเล่นนะครับ สุดยอดมากเลยครับ Miracle of เวียงแก่น Miracle of เวียงแก่นได้แรงบันดาลใจจากวิถีชีวิตของพวกเราชาวอำเภอเวียงแก่น ซึ่งมีอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกส้มโอเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งส้มโอที่ปลูกในเขตพื้นที่นั้นก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังและเป็นที่ยอมรับ ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ พันธุ์ทองดี พันธุ์เซเลอร์ ศิลปินจึงได้แรงบันดาลใจจากรูปทรงของผลส้มโอ เมื่อเรามีการผ่าเปลือกของส้มโอออก ของดีที่ว่าได้ถูกซ่อนอยู่ด้านในของตรงกลาง เปรียบเสมือนกับอำเภอเวียงแก่น ถึงแม้ว่าจะเป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเชียงราย แต่อำเภอนี้ก็มีความมหัศจรรย์ใจมากมายซ่อนอยู่ในนั้น
เคลื่อนขบวนได้เลยค่ะอำเภอเวียงแก่นนะคะ ดินแดนแห่งส้มโอค่ะ แล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเชียงรายด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ สวยงามจริงๆ ทั้งวัฒนธรรมสภาพภูมิอากาศต่างๆ มาเลยครับ Music Let's go ครับ คนขับนี่ก็คือศิลปินเลยนะครับทุกคนครับโบกไม้โบกมือหน่อยครับพี่ครับ ไม่ได้แค่ทำศิลปะเก่งอย่างเดียว ขับรถก็เก่งด้วย มาครับ
现在是第十五批艺术游行队伍开放世界渊根线。
And the miracle of Vientiane inspired by Vientiane people lifestyle.
สุดยอดมาก สวยงามที่เห็นหมุนๆนั่นออโต้มือนะครับ ไม่ใช่อัตโนมัติ <laughs> อัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัติ คนที่หมุนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็เป็นศิลปินที่รังสรรค์ผลงานนี้ เช่นเดียวกัน ทักทายหน่อยครับพี่ครับ ทักทายหน่อยครับ ทักทายหน่อย บอกว่าบอกว่าไม่ว่างไม่ว่างโบกมือ ไม่ว่างโบกไม้โบกมือ เพราะต้องหมุน มาแล้วครับ ความสวยงามครับ
ศิลปินอำเภอเวียงแก่นนะคะ ก็มีไม่แพ้กับอำเภออื่นเลยนะคะ ประกอบไปด้วย สุภาธิดาใจปินตาค่ะ อักษรวิจิตร หงตัน สมเด็จมาเยอะ ธนพลตาเบ้า รังสรรค์ตันตินราวัฒน์มารุตใจตึก และวสุพลธนันชัยนะคะ เหล่าศิลปินจากอำเภอเวียงแก่นค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับนะฮะนี่คือจีนยูนานที่เราเห็นไปนะครับ
大家好，大家好。
大家好
And now is the parade of the tribes that live in Vientiane.
ขอบคุณครับ
There are nine tribes that live in Vientiane.
สวยงามจริงๆครับ ชาติพันธุ์มาพร้อมกับชุดต่างๆ
They're wearing their traditional dress. There are Khmu, Lao, Hmong,
สบายดี
สบายดีจ้า สบายดี
โบกมือทักทายได้นะคะ
สบายดีจ้าโบกมือทักทายนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ มงสวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยครับ
Mong, Guluko, Kunyako.
อาคาครับผมอาคาสวัสดีครับ
And Akha
อืม
Udutama Ayani Yuana Luo.
โอ้ย
Akha dress that come with uh, music instruments.
สวยงามมากสวยงามมาก
Yao
ขอบคุณครับ ชุดส
Yahame.
ชุดสวยงามมาก โอ้โห มาแล้ว นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์นะครับ
โอ้อันนี้เป็นเป็นรถนางงามค่ะ
รถนางงาม
แล้วก็มีศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ร่วมบังคับรถขบวนนะคะ ด้วยก็คือ
โบกไม้โบกมือครับ
สุพนิดาใจปินตาค่ะ ท่านนายอำเภออยู่บนรถค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
It's a very beautiful parade.
สวยงามมาก
ท่านพงศักดิ์เพชรคงแก้วนะคะนายอำเภอเวียงแก่นค่ะ
And end up the parade with a marching band from Wiang Kaen Wittayakhom School.
ตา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  ครับผม ด้านหลังที่เห็นก็ศิลปินทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ ขบวนวงโยของเราครับ สวยงามมาก ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้ายมาครับ ซ้าย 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 ขวา ซ้ายแล้ว ขอบคุณมากครับน้องๆครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าน้องๆในแต่ละเขตพื้นที่ล้วนแล้วแต่อยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของงานในครั้งนี้ครับ